สวัสดีครับชวนชมน้องของขวัญนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเอาไม้แนวสูงๆเนาะ เก็บจากในสวนมาแล้วครับ เพราะว่ามันมืดแล้วผมก็เลยเก็บได้ 4-5 ต้นก็มารีวิว เพราะว่า วันนี้ก็ วุ่นเรื่องไม้เรื่องอะไรทั้งวันครับ มันเลยไม่มีไปรีวิวที่สวน ผมก็เลยยกมา 4-5 ต้น คือเป็นแนวคนชอบทรงสูงๆเลยนะครับ นี่ก็คาราเมลโอ้โหดอกมาแบบ บ้าคลั่งครับ นี่ครับ แล้วดอกเนี่ยครับยังเหลืออีกเยอะเลย ดอกยังเหลืออีกเยอะ เพราะว่าดอกบางช่อนี่เพิ่งจะเริ่มตูมเองครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยเพิ่งจะตูมทั้งนั้นเลยคือ ยังอีกยาวไกล นะครับนี่ก็ยังตูมอยู่เลย ยังอีกนานครับ น่าจะยังดอกยังบานอีกนาน คาราเมลถ้าน้ำเลี้ยงเขาเดินดีเนี่ยสีเขาจะเข้มนะครับสีเขาจะจัด แต่ถ้า ตอเล็กๆเนี่ย ผมสังเกตนะ เราเลี้ยงไม้ เราจะสังเกตได้ถ้าตอเล็กๆสีเขาจะไม่ค่อยเข้มนะครับ คือเหมือนกับว่าน้ำเลี้ยง เขาจะเดินไม่ดี สีสันมันจะเขาเรียกว่าจืดครับ สีสันมันจะจืด โอ้ดอกมันเยอะจัด นะครับพอนั่นสีเขาออกมานี่คือสีแท้ๆก็เลยคือสด เข้ม แต่ถ้าคือ เป็นตอยักษ์ครับน้ำเลี้ยงมันก็เลยเนี่ยครับ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับมันก็น้ำเลี้ยงมันก็สูบดี ส่วนอันนี้ก็เป็นฟีนิกซ์นะครับ นี่ดอกก็มาเริ่มมาแล้ว ฟีนิกซ์ เริ่มแล้ว แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ ส่วนนี่ก็ฟีนิกซ์เหมือนกันนะครับ ใหญ่ๆบึ้มๆเลย เสานี่โอ้โหเพียบไม่ต้องกลัวครับ ก็ต้นนี้ก็เดี๋ยวไปส่งพี่ประมวลพรุ่งนี้ครับ ฟีนิกซ์ต้นนี้นะครับสวย ก็ เดี๋ยวมาดูไม้เนาะที่แบ่ง นะครับกลางคืนผมก็บางทีก็มานั่งเปลี่ยนดินตรงเนี้ยครับคือ ทำไม่ได้หยุดแล้วครับบางทีดึกดื่นก็ยังนั่งเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรอยู่เลย ไม้เนี่ยพอต่อ ติดแล้วก็ เอาออกมา แล้วค่อยๆไล่เอาไปย้ายไปที่สวนพอติดดีแล้วอะไรดีแล้วก็ เนี่ยครับ ก็ย้ายไปที่สวน ที่ทำอยู่ นั่นก็ เยอะอยู่ครับ ก็ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆทำไปครับ ก็ เดี๋ยวมาดูไม้แบ่งกัน เนี่ยทวีทรัพย์ทวีครับโอ้โหผมเห็นดอกแล้ว โคตรของโคตรดกเลยครับ ตอนที่ผมแบ่งตอนนั้นนะแบ่งเนี่ยกระถาง11 นิ้วนะผมแบ่งเป็นตอมีตำหนิแบ่งไปถูกมากเลย แต่ดอกโอ้โหแม้แต่ลูกค้ามาทานข้าวยังอยากจะได้ครับ นะครับ พอมาวางไว้นี่โอ้โหดอกออกใหญ่เลย นี่ของคุณป้าลาวันนะครับ อีกต้นหนึ่งยังอยู่ที่สวน คือโขดลักษณะเดียวกันเลย11 นิ้วแต่ว่าแผลมันจะไม่เยอะเท่าต้นนี้ พอดีตอนนั้นก็ติดกันนี่แหละครับก็อีกเจ้าหนึ่งเขาจองไว้ แล้วเขาก็ หายไปเลย ผมก็เลยไม่ได้ลงขายก็วางไว้นั่นนะครับ ก็ เรื่อยๆ แต่ดอกมาเต็มเลย ดอกเขาดกมาก อันนี้พิงไส้งอนครับ พิงไส้งอน เดี๋ยวมาดูไม้สูงๆนี่ อันนี้ลุงระวีนะครับดกมาก ลุงระวี โอ้โห มันก็สไตล์เดียวก็ทวีทรัพย์ทวีเมื่อกี้แล้วครับ สูงมากนะครับ จะบอกยังไงดีอ่ะคือโอ้โห สูงแล้วก็ตีพุ่มด้วย เนี่ยครับความสูงของเขา <laughs> คือสูงเมตรได้ครับ ก็ต้นนี้เป็นต้นที่หนึ่งแล้วกันครับ500 บาทครับ ค่าส่ง80นะครับ แล้วก็ นี่ครับ อันนี้ไม้เพาะเมล็ดของผมนะครับที่ผมบอกว่าไม้เนี่ย อย่างเงี้ย คือยังไม่ได้คัดจริงๆครับบานแรกก็คือ จัดมาให้พี่พัชรีเขาเลย เนี่ยครับดอกซ้อนดอกอะไรผมขายราคาเดียวกันหมด คือผมเอา ก็ถัวๆกันไป เนี่ยครับอันนี้ดอกซ้อน นี่เหลืองๆอันนี้เพิ่งเริ่มบานเลยนะครับพี่เขาบอกว่าอยากได้เหลือง ออกมาปุ๊บผมก็จัดเลย เพิ่งจะบานกลีบแรกนะครับเหลืองสวยด้วยอันเนี้ย อันนี้ก็เพิ่งบานกลีบแรกคือ ดอกอันนี้ก็ดอกซ้อนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหลืองแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นชมพู คือไม้อ่ะ อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มครับเริ่มบาน นี่ของพี่พัชรีนะครับก็จัดให้เขาเลยเพราะว่า ก็ไปคัดนะครับไม้มันเพิ่งดอกบานดอกแรกงั้นเลยครับเพราะว่า แล้วก็ไม้ คือ มันไม่ใหญ่เนี่ย มันไม่ใหญ่นะครับผมจะส่งเป็นอย่างนี้ไปเลยเนี่ย ให้ลูกค้าแต่ไม้พวกเนี้ยเวลาลูกค้าไปเลี้ยงอ่ะมันสวยครับเพราะไม้ผมมันตีพุ่ม ไม้มันไม่ได้เป็นไม้แบบคัดทิ้งปล่อยจนกิ่งยืดยาวอะไรอย่างนี้ คือไม้อ่ะผมถึงบอกว่า ไม้เพาะเมล็ดพวกเนี้ยคือเห็นก็เห็นด้วยกันพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันจะมีทุกเฉดสีครับโดยธรรมชาติของไม้เพาะเมล็ดมันจะไม่มีสีใดสีหนึ่งหรอกนอกจากไม้เขาคัดทิ้ง คัดคือคัดไม่เอาแล้วอ่ะแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลยเพราะไม้ที่เขาจะทำแม่พันธุ์นะครับผมบอกเลยว่าเขาไม่ปล่อยให้ใหญ่หรอก แค่เนี้ยพอกิ่งเขาทำได้เขาก็รีบทำแล้วครับขยายจำนวนละ สมมุติว่าเนี่ยดอกเนี้ยสวยปุ๊บผมอยากได้แล้วปุ๊บ เนี่ยแค่นี้เขาก็รีบขยายแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเอากิ่งไว้ทำเนี่ย เขาไม่ปล่อย ให้มันกิ่งแบบแก่ยืดยาวหรอกครับเพราะว่ายาวก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันจะแก่ มันจะเป็นลักษณะไม้ประเภทเนี้ยเพราะนั่นกิ่งคือเวลาเราไปตัดเสียบมันจะไม่ค่อยติดเพราะมันยืดยาวละ เนี่ยครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยกิ่งมันจะไม่ค่อย คือมันจะคนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นไม้พวกเนี้ยครับ ถ้าดอก เขาถูกใจปุ๊บเขาจะตัดเสียบเลย เพื่อขยายให้ได้เร็วที่สุด เขาจะไม่มีมาปล่อย ไว้ ผมถึงบอกว่าไม้เพาะเมล็ดของผมเนี่ยก็คือเห็นกันพร้อมกันนี่แหละมันก็จะมีทุกเฉดสีเลยเพราะว่าไม้เล็กเนาะมันก็คือดอกแรกของมันนะครับดอกแรกของมันเลย แล้วก็ไม้เนี่ย อุ๊ย คือไม้เนี่ยเห็นไหมครับลูกค้ามันจะตีพุ่ม แล้วเวลาส่งผมก็ส่งไปทั้งอย่างนี้นะ ลูกค้าไปถึงก็ ไม่มีที่วางแล้ว ลูกค้าไปถึงก็ถอดสวมกระถางได้เลยครับเนี่ยครับไม้พวกนี้ตีพุ่มหมดเพราะนั่นไม้มันจะสวยครับเราเลี้ยงไปมันก็จะสวยเพราะไม้เป็นพุ่มเนี่ยครับ พุ่ม แต่อันนี้มันจะเป็นทรงสูง อันนี้มันจะเป็นทรงสูง คือเหมือนตอญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นทรงสูง พวกนี้เป็นพุ่มหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูต้นที่สองอันนี้ของพี่คัดมาให้ของพี่พัชรีครับนะครับ ไม้เพาะเมล็ด แล้วก็ มาดูต้นที่สองครับดอกกำลังมาทั้งต้นแล้วก็ตีพุ่มสวยมากครับ นี่นะครับต้นที่สอง โอ้โห คือใส่กระถางสวยๆนะผมบอกเลยพุ่มสวยมาก ใบด่างนะครับใบด่าง นี่ดอกครับ ปึ๊บ คือแบบใบด่างดอก กิ่งดำๆโขดลีลาแบบคือสวยมากครับ พุ่มมันกว้างมากครับ ดอกกำลังมาทั้งต้นเลยครับ ต้นนี้ต้นที่สองนะครับ700ครับ ค่าส่ง80 บาท ต้นที่สองนะครับ คือ เอาไปตั้งคือสวยมากครับ เพราะว่า พุ่มมันได้ ส่วนต้นที่สามนี่นะครับ อันนี้คือม่วงเจริญครับดอกสวยมาก ม่วงเจริญนะครับ ดอกนี้เพิ่งเริ่มครับ ดอกนี้เพิ่งเริ่มบาน ต้นนี้250นะครับต้นที่สาม250พวกนี้มันเป็นทรงสูงนะครับ ทรงสูงขึ้นสูง แล้วก็มา ต้นที่ ต้นนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ250แล้วก็มาต้นนี้โมจิครับ โมจิ ปุ๊บ ดอกก็กำลังเริ่มแทงมานะครับเห็นไหมครับดอกเล็กๆนี่ครับ ทั้งนั้นเลยครับนี่ดอกกำลังเริ่มมานะ นี่ครับดอกกำลังเริ่มมา กำลังเป็นดอกครับ ต้นนี้ต้นที่สี่380นะครับต้นนี้ พรุ่งนี้ยังไม่ลงส่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือซาฟาโล ถ้าคนเล่นซาฟาโลจะรู้เนาะ อันนี้ต้องสายซาฟาโลจริงๆ ก็จะรู้ว่าหนึ่งดอกเขาสวย แล้วก็จะรู้ว่าซาฟาโลเป็นไม้ที่ คุณจะเลี้ยงให้ได้ยาวขนาดนี้คุณต้องใช้เวลากี่ปี เนี่ยครับ โคนก็จะมี นี่ครับ อย่างนี้นะครับ มันมีรอยเขาเรียกว่ารอยแผลเก่าแต่มันไม่ได้เป็นไรนะครับ หายไปแล้ว คือด้านเนี่ยครับหายไปแล้ว คือ นี่ครับซาฟาโลต้องสายคนที่รู้จักจริงๆจะรู้ว่าซาฟาโลมันเลี้ยงพอจะได้ขนาดนี้เพราะมันจะเป็นไม้เขาเรียกกิ่งเล็ก เป็นไม้ไต้หวัน แต่ดอกนางสวยมากครับดอกนางสวยมาก ซาฟาโลนะครับพอจะเลี้ยงให้ได้ยาวขนาดนี้คือ คือยากนะครับ แล้วมันใช้เวลามากครับ ต้นที่ห้าครับ350 บาทครับ แล้วก็มา Summer Snow นะครับ Summer Snow เหลืองขาวนะครับ Summer Snow เหลืองขาว ต้นที่6 180 บาทครับ จะว่าไปถ้าพี่ไม่เน้นสีเหลืองนะ ผมเห็นแล้วผมยังชอบเลย คือมันสวยมาก เข้มด้วย ก็แบ่งกันไปครับ เดี๋ยวผมก็รอลุ้นต่อไปผมก็ลุ้นทุกวันแหละเพราะกำลังเริ่มทยอยเริ่มบานเนี่ยดอกประมาณแบบเป่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยหลายต้นเลย ก็ลุ้นๆกันครับเพราะว่าคือ มันก็สนุกดีครับเวลาเราลุ้นคือเราก็ไม่รู้อะว่ามันจะออกหน้าตามาเป็นยังไง เพราะว่าไม้เราไม่ได้ถูกคัดทิ้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ลุ้นได้สนุกว่าดอกตัวนี้เป็นยังไงเป็นยังไงคือ ผมก็ได้ลุ้นทุกวันนะครับต้นนี้ดอกแบบนี้ต้นนี้ดอกแบบนี้มันก็สนุกดีครับ ก็ คลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็กด ถูกใจให้ชวนชมให้น้องของขวัญด้วยนะครับแม้จะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็ อยากมีไม้สวยๆมานำเสนอให้ลูกค้านะครับแม้จะน้อยต้น ก็ ส่วนมากอันนู้น ของคุณป้าลาวันฝากไว้ครับ ก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ ผมก็มัวแต่ไปรีวิวฝั่งนู้นไม้แถวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ มารีวิวเลยนี่ก็ดอกเต็มเลย ต้นคู่ ตรงนี้เอกมงคลนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเพราะว่า เดี๋ยวงานมันจะยุ่ง ก็น่าจะนำเสนอประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับสำหรับลูกค้าดีๆอ้อ ก็กราบขอบพระคุณคุณครูติ๋วติ้วอีกครั้งนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ช่วยค่าส่งมาอีกแล้ว โอ้ย ช่วยค่าส่งมาไม่ใช่หลักสิบนะครับหลักร้อยครับ ก็ขอบพระคุณมากๆครับคุณครูติ๋วติ้ว ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับคลิปนี้ถูกใจก็กดถูกใจให้ชวนชมน้องขวัญด้วยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมน้องของขวัญเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลย โอ้ยผมไม่ได้มารีวิวนานฝั่งนี้ ตายแล้วพิงลุ่งหรือดี บาน เต็มเลย นางสวยมาก เดี๋ยวรอเปลี่ยนดินก่อนครับยังไม่มีเวลา เปลี่ยนดินเดี๋ยวขึ้นกระถางใหญ่มันจะสวยกว่านี้ครับ แล้วก็รอดูอันนี้นะครับสวย คือ แค่รากอย่างเดียวก็กินขาดแล้วครับ ต้นนี้นะ แค่รากอย่างเดียวก็กินขาดแล้ว มันเต็มทะโจนมันล้น คือใหญ่มากครับ ไม่ว่า คือทั้งพุ่มทั้งอะไรครับมาหมด นางมาแอบอยู่นี่กันเนาะ ดูดิครับ ตาย พ่อค้าก็ยังไม่ได้เห็นเลย โอ้ยเยอะมาก ไม่รู้มาจากไหนนักดอกโอ้ย ไม่ได้ให้อะไรกินเลยนะเนี่ย เพราะช่วงนี้พ่อค้า ลดแต่น้ำอย่างเดียวนี่แหละ ลูกค้าจะชอบถามว่าใส่อะไรดอกถึงดกนะ โอ้โห พ่อค้าไม่ได้อะไรเลยนะ ก็รดน้ำเนี่ยแหละครับ หลักๆก็คือออสโมโคสแค่นั้นเองครับ ดอกเข้ามาเองเนี่ย ผมก็ยังงงกัน ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ